นี้ตรงไหน
สี่เหลี่ยมอ่ะ
เอามาก็เป็นสี่เหลี่ยมผมจะได้อยู่ในกรอบอย่างเดียว
เดี๋ยวเราบอกกันแล้วให้ทำกรอบไม่ได้
เฮ้ยมันอย่าเพิ่งขวางเขา
ไม่เป็นไร ผมอยู่แค่ในกรอบ ผมล็อกเฉพาะในกรอบพอ
ไอ้ผมบอกแล้วว่าให้อยู่แค่
เอา อันนี้หนามเล็ก ให้ตียาวเลย
ไม่ผมให้แค่ตรงในกรอบสี่จุดสี่เหลี่ยมพอห้ามออกจากนั้นเลยไอ้นั่นแหละจุดกลมหน้าโกน่ะ
มันจะไม่เกะกะนะ
อยู่แค่นั้นพอ
มันจะไม่เกะกะด้วย
ไม่ต้องออกไปไหนเลย
ได้
จุดครบจุดเดียวเนี่ย
ไอ้เราจะได้เวลาได้บอลเราจะทิ้งที่จุดโทษพอดีไง
เออ
เราอยู่ตรงนั้นเลย
รู้กันรู้กัน
แล้วถ้าผมไม่ได้บอล แล้วถ้าใครมาแย่งจุดผมนะ
แล้วลูกนั้นวิ่งมาแย่งเราไหมครับ
แย่ง
วิ่งมาแย่งพี่ป๋อมไหม ลูกแรกที่ได้มาวิ่งมาแย่งพี่ป๋อมไหม พี่ป๋อมได้บอลเลี้ยงมาวิ่งมาแย่งเราไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ให้พี่ออดไปคนนึงดิให้น้องไปอยู่พี่ออดคนนึงแล้วก็เล่นเจ็ดเหมือนเดิมได้นี่หว่า
ไม่แต่มันจะมี
จริงก็เจ็ด จริงๆก็เจ็ดได้พี่จอร์จเจ็ดแล้วก็ประตูยืมหน่อย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้มันเกินกี่คน
เขาเล่นห้าทีมตอนเนี้ย
มันมีเศษอยู่ สี่คนไงพี่ถ้าทีมละเจ็ดเหลือเศษสี่คน
หกคน อ๋อนี่อีกคน อ๋อไม่ใช่น้องเสื้อฟ้านั่นไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้โห
สี่ห้าหก
เด็กก็เล่นได้นะอยู่ได้เจ็ดแปดเจ็ดเลย
หกคน
เอา
อ๋อตอนนี้มันมีเราเกินอยู่ทีมเดียวถ้าไม่รวมเด็กสองคน
เออเดี๋ยวให้เด็กลงพี่ออดคนหนึ่งนะ
ไม่ถ้าเด็กสองคน
อ่า
เราก็เล่นเจ็ดต่อ
ไม่ถ้าเด็กสองคนแบ่งลง
ไม่ได้ไม่ได้เรามาเจ็ด
ไม่ลงอย่างนี้คน
ถ้าเราเจ็ดไง
เด็กสองคนน้ำรวมเลย
ก็เป็นเจ็ด
ไม่งั้นมันจะขาดทีมไง
แดงจะขาดทีนึง ไม่ครบเลยพี่
ไม่ครบแดงก็มีหกมีหก
แรกแดงยืมเหรอ
สี่หก หกคน
จะขาดแดงทีมเดียวเดียวนะ พอเราเอาสองคนนี้ลง
ถ้าสองคนนี้ลงราคาแดงทีมเดียว
แดงทีมเดียว
แดงก็หาประตูได้
ให้แด งยิงประตูเอาผมว่า
ก็ได้ยังไงก็ได้
เฮ้ยเราเล่นได้ไหมเราเล่นได้ไหม ไม่เราเล่นได้ไหม เราเล่นได้ไหมเจ็ดคนเล่นได้ไหม
ไม่มึงก็จะเล่นไหมมึงจะเล่นไหมหรือมึงจะกลับเลยไม่รู้
เล่นหกอยู่ ไอ้ตอนนี้คนมันเกินอยู่ไหนจะกลับไปคนนึงก็จบ ก็เหลือหกพอดีไง
เฮ้ยมันโอนเงินแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวกูโอนคืนให้ก็ได้ เฮ้ยแต่ก็ได้นะก็ยืมประตูคนเดียว
ประตูคนหนึ่งได้
อันนี้น้องพี่จอร์ดป่ะ ใช่ไหม ก็ได้
เขาจะมีเจ็ดแล้วนู่นอีกคนหนึ่ง เดินถือร้านมาอีกคน
อ๋อนั้นแดง
ได้ก็เจ็ดคนพอดี
เฮ้ยงั้นครบหมดเลยนะสองคนนี้ลงอ่ะ
ได้ครบเลย น้องบอกคนที่ลงกับเด็กได้ เพราะว่าเด็กฟิตอยู่แล้ว
เขาจะเอาไหมได้หมดเลย
เออเดี๋ยวลองคุยพี่ออดดูว่าไง
ได้หมดแหละมันพอดีเลยถ้างั้น
จะได้ไม่ต้องมานั่งรอ
นั่งรอไม่ได้ยืนรอ
เนี่ยมันน่า
ก่อน เดี๋ยวก่อน
รักตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเขาบอลมาผมจะล็อกไว้เลย
<laughs>
เอา
แล้วเราถือว่าบอลไม่ออกด้วยให้เล่นต่อ
เออ เราโดนอุปกรณ์สนามไง
กรรมการถือเป็นอากาศไม่เป็นไร
แล้วทำไมเด็กมันเล่นกันมันมีพื้นที่เยอะจังวะ
เหมือนกันแล้ว
ถ้าเรามี กองอยู่ที่เดียว
เราไปคุกกิ๊กคุกกิ๊กอยู่
ฝั่งเนี้ยโล่งเป็นขี้เกลือเลย
ฝั่งไหน
ไปกองอยู่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวเลย
ก็ฝั่งนู้นคนเยอะก็ต้องไปฝั่งนู้นนี่ฝั่งนี้มีใครอ่ะ
เออ
ก็ดูถามหน่อย
ฝั่งนู้นมันขึ้นบอลไม่ได้ไงไม่มีคนไงจะขึ้นไงฝั่งเนี้ย มันเป็นพื้นที่ว่างอยู่ไง
พี่ป๋องก็เปิดเสร็จใช่ไหมเขาเปิดเสร็จปุ๊บอมพักอกพี่ป๋องก็เดินอย่างเงี้ยเหี้ยเดินกลับเลย
เหมือน เหมือนเป็นพื้นที่ทับซ้อนอ่ะระหว่างไทยกับพม่า อยู่เงี้ยเอ้ยไม่ใครเข้าได้ไง
กำลังเจรจาอยู่ใจเย็นใจเย็นกำลังเจรจาอยู่รอบนี้มาละรอบนี้มาละ
เออเจรจาอยู่ว่าจะยังไงดี รอก่อน
ถ้าออกปุ๊บไม่มีใครเข้ามาครับ
อ่ะนี่ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวถ้าไปนู่นนะเดี๋ยวพี่ป๋องย้ายฝั่งนี้มาอยู่ เอาไม่เชื่อลองไม่เชื่อลองอ่ะลองมาดิ
ไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันกลับมาพี่ป๋องไปไหนเอามานั่ง ไอ้เหี้ยไม่เล่นแม่งเลย
เลิก
ถ้าตอนแรกผมยืนหน้าเป้าไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ตอนสวยมาก
ตอนแรกมันยืนหน้าเป้าไม่ใช่
ตอนแรกอ่ะ พี่น็อตถามว่าเอ้ยธงอยู่กับทีมเราเปล่า
ไอ้สัตว์ก็ยิงมาบอกปล่อยปล่อยปล่อยหลบหลบหลบอะไรมึงเนี่ย
พี่น็อตถามบอกว่าให้ทีมเราเปล่าให้อยู่เหลืองเปล่า
ไอ้กบฏปะวะ
นึกว่าอยู่ทีมนู้น
ไอ้นี่
พี่น็อตอาทิตย์หน้ามาอีกนะ มาถูกนะ มาอีกป่ะ
ครับดูสั่งขายก่อน
มา
สุกหน้ามึง
นอน
นอนเนี่ย7 โมงเลยนะมึงตื่นมาแล้วมึงนอนเลยนะ
ไม่นอนแต่วันพฤหัสเลย
กูว่าจะไม่รับงานด้วย
เออบอกว่าไม่รับงานวันหนึ่งบอกจะไปเตะบอลคืนวันศุกร์
แล้วถ้ามาแล้วเล่นอย่างนี้นะมึงรู้ตัวเลยนะว่าไม่ใช่เพราะอาการง่วงนะ
ดีแหละผมบนพอดี
เล่นเหมือนศุกร์ที่แล้วเลย
ทำไมสุกยาเล่นดีเหรอ
เล่นอย่างเงี้ย
เล่นดีป่ะได้ไปดูคลิป
เล่นอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ฝนไม่ตกเลยนะเสียดายเนาะ
เออ
ไปเล่นตรงนู้นนะ
เนี่ยเมื่อกี้มันไม่ยิงเยอะวะ
เราอะ
ของเราเนี่ยแม่งยิงเข้าโกอย่างเดียวเลย
เรายิงตรงมั้งเหรอ
ตรง
ต้องชิปต้องชิปพี่หน้าโกต้องชิป
ตรงด้วยเหรอ ต้องงี้ต้องงี้ต้องหามต้องอย่างนี้ได้นะต้องงี้ต้องงี้ต้องวนวนวนแล้วก็จะอย่างนี้
เออจะบอกอยู่ท่านี้นี่นี่
ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วเจ็บ
ต้องงัดหน้าโกแล้วพี่
โอเตี้ยเกินงัดไม่ได้
โอ้
เอามาเพิ่มอีกคนไหมนะได้ปะ
พอก่อน
ไม่น่าใช่
ไม่ได้
กลับไปซะ
หมดแล้ว
โฆษณา
สวย
มีมากี่คน
สวย
เออ
เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ไอ้สัน
นี่เราถือฟ้า
ใช่ โอ้
แค่นี้
ลุกไป แถมลูกนึงนะ
ต่อพี่อุ๊ด
หมดแล้วนะ
เราหมดเวลาเราก็เดินออกไปแล้วเรา
โอเค